ได้ยินแล้วสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.4 เอ้ยป.5 โห วันนี้นะคะครูทรายจะมาสอนในใบงานที่ได้รับในสัปดาห์ที่ 14 เราเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 14 แล้วนะคะ เป็นรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน สัปดาห์ที่ 14 คือสัปดาห์นี้เนาะที่เราได้รับไป ก็จะเป็นทั้งหมด 1 ใบ ท่านพี่อนุสุขสามดาวกรุณาอยู่นิ่ง จะเอายังไงจะนั่งส่องกระจกหรือจะเช็คความหล่อ สวัสดีค่ะพี่อิง เดี๋ยวฟังครูทรายนะคะ อันดับแรกให้กดปิดไมโครโฟนก่อน โอเค แล้วก็ฟังครูทราย สวัสดีอีกครั้งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตอนนี้มีท่านอิง ท่านเปรี้ยว ท่านซาว แล้วก็ท่านอนุมีทั้งหมด 4 คนนะคะ เดี๋ยวครูทรายก็จะให้ดูหน้าตาของใบงานที่เราได้รับเป็นเรื่องที่โอ้โห very easy มากเลย ง่ายๆมากเลย แต่จะเป็นเนื้อเรื่องที่อาจจะยาวนิดหน่อยใช่ไหมคะ ยาวบูดบูดเลย อาจจะยากหน่อยไม่รู้ว่าจะทำได้กันหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวครูทรายแคปหน้าจอลงในกลุ่มก่อน แป๊บ แล้วก็อยู่บ้านทำอะไรกันบ้างคะลูก อยู่บ้านทำอะไรบ้าง เปิดไมค์ตอบซิอยู่บ้านทำอะไรกันบ้าง ทำอะไรกันบ้าง เล่นเกม โอ้โห เท่มากเลย เล่นเกม อะไรอีกคะ Playing game คอมพิวเตอร์เหรอ อะไรอีกคะ นอน sleep sleep all time เลยเหรอ อะไรอีก พี่อนุเล่นสัตว์เลี้ยง พี่อิงทำอะไรบ้างคะลูกพี่อิง พี่อิงทำอะไรบ้าง อ้าว พี่เปรี้ยวหายไปแล้ว หายไปไหนเนี่ย พี่เปรี้ยวหาย ฟังนะคะ เดี๋ยวครูทรายจะกดแชร์หน้าจอเนาะ และเราจะมาดูกันว่าครูทรายจะสอนเรื่องอะไร โอ้โห เห็นหรือยังคะ ใครเห็นหน้าจอหน้าตาแบบครูทรายแล้วให้ยกมือ ใครเห็นหน้าจอแบบครูทรายแล้วให้ยกมือ โอเค แสดงว่าเห็นตรงกัน ฟังนะคะ หน้าจอเราเหมือนกันแล้วเนาะ เขาบอกว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 Me and my family Home Sweet Home I love my family นะคะ ให้อ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดกี่บรรทัดเนี่ย ช่วยกันนับสิ 1 2 3 4 5 6 7 7 หรือ 8 พี่อิงอยู่เฉยๆหน่อยค่ะ พี่อิงหาที่ตั้งกล้องแล้วมองในกระดาษของตัวเองด้วย มองครูทรายด้วย ทุกคนหาที่ตั้งกล้องให้ดี เขาบอกว่า My name is Alex สวัสดี ฉันชื่ออะไรคะ อนุอยู่นิ่งๆ ฉันชื่ออะไรคะ ฉันชื่ออเล็ก I have a little brother little ก็แปลว่าเล็ก brother แปลว่าอะไรนะคะ brother แปลว่าอะไรลูก
พี่ชาย
พี่ชายหรือน้องชาย แต่เขาบอกมาแล้วว่าเป็น little ก็คือเป็นน้องชาย แสดงว่าเขามีอะไรคะ มีน้องชาย ให้หนูใช้ดินสอหรือปากกา เขียนไปบรรทัดบนว่า สวัสดี ฉันชื่ออเล็ก ฉัน
ภาษา
ภาษาไทยเลยลูก ฉันมีน้องชาย จะได้รู้เนื้อเรื่อง ไม่งั้นเดี๋ยวครูทรายก็ต้องย้อนไปย้อนมา ถ้าเขียนไปเราจะได้รู้ว่า อ๋อ เราเข้าใจเนาะ My name is Alex สวัสดี
สวัสดี
ฉันชื่ออเล็ก ซ่อนๆไว้ลูกพี่อิงเขียนซ่อนเอาไว้ ฉันมีน้องชาย I have ฉันมี ฉันมีน้องชาย นี่คือบรรทัดที่หนึ่งนะคะ ต่อมา His name is Danny นี่คือบรรทัดที่หนึ่งนะ ให้หนูเขียนว่า สวัสดี ฉันชื่ออเล็ก พี่อิง เขียนค่ะ พี่อิงเป็นอะไรลูก งุนหงิดอะไร ตั้งใจเรียนก่อนนะลูก คนเก่ง สวัสดี ฉันชื่ออเล็ก ฉันมีน้องชาย เขาชื่อแดนนี่ อันนี้แค่บรรทัดที่หนึ่งนะลูก เรามี7บรรทัด เราจะต้องสู้ไปด้วยกันให้ครบ7เนาะ สวัสดี ฉันชื่ออเล็ก บรรทัดบนพี่อิงเขียนเลยลูก ซ่อนๆไว้ลูก เดี๋ยวครูทรายเขียนไปด้วยดีกว่า จะได้ยุติธรรมใช่ไหม สวัสดี อุ้ยครูทรายเส้นใหญ่ไป
เดี๋ยว
เขียนสวยๆนะลูก สวัสดี ครูทรายอาจจะลายมือไม่ค่อยสวยนะลูก ขอโทษนะ ฉันชื่ออเล็กซ์ ครูทรายอเล็กกอไก่ซอโซ่กะลันด้วย แล้วก็บอกว่า ฉันมีน้องชายชื่อแดนนี่ โอเค เราเสร็จบรรทัดที่หนึ่งแล้ว ตามครูทรายเลยนะ พี่อนุสุดหล่อเปิดกล้องด้วยนะครับลูก ครูทรายจะได้รู้ว่าพร้อมแล้ว บรรทัดที่หนึ่งตามครูทรายแล้วนะ เรามาดูบรรทัดที่สองกันนะคะลูก พี่อิงทันไหมคะ พี่อิงทันไหมคะ บรรทัดที่สองเราช่วยกันแปลไปพร้อมกัน เขาบอกว่า He love to play football like me like แปลว่า like อาจจะแปลว่าชอบเช่นกดไลค์กดแชร์ใน Facebook แต่ like ในที่นี้หมายถึงเหมือนกันเช่นกัน ดังนั้น he love to play football like me จึงแปลว่า เขาชอบเล่นฟุตบอลเหมือนฉัน ครูทรายใช้ปากกาสีแดง เขา ชอบ เล่น เดี๋ยวครูทรายจะขอล่องรอยนะลูก พี่อนุ เล่นฟุตบอล เหมือนฉัน เหมือนฉัน เหมือนฉันครูทรายหายนอนหนูไป ลายมือครูทราย ฟังนะคะ นี่คือบรรทัดที่2เพราะว่าบรรทัดที่1ครูทรายใช้สีดำบรรทัดที่2ครูทรายใช้สีแดง เขาชอบเล่นฟุตบอลเหมือนฉัน ดูซิจะชอบเล่นไหม ต่อมามาดูต่อมานะลูกเขาบอกว่า I have a baby brother และฉันยังมีน้องชายตัวเล็กๆอีก สีแดงเหมือนเดิมเพราะบรรทัดเดียวกัน และยังมีน้องชายตัวเล็กๆพี่อนุเปิดกล้องหน่อยนะลูก และ ยังมีน้อง ชายตัวเล็กๆ baby เลย ไปพร้อมกันนะคะ เราเสร็จบรรทัดที่2แล้ว โอเค เครื่องหมายถูก เดี๋ยวทวนหนึ่งรอบบรรทัดที่1นะคะ My name is Alex. I have little brother. His name is Danny คือบรรทัดที่1เขาบอกว่าสวัสดีฉันชื่ออเล็ก มีน้องชายที่ชื่อแดนนี่ พอบรรทัดที่2เขาบอกว่า he like to play football like me เขาชอบเล่นฟุตบอลเหมือนกับฉันเลย และก็ยังมี baby brother อีกหนึ่งคนนะคะ ตามครูทรายเลยนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะครบ7บรรทัดกัน เพราะว่าถ้าครูทรายปล่อยผ่านหนูอาจจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องเนาะก็ให้พยายามเขียนแปลหน่อยนะคะ เมื่อยไปพร้อมกันเพราะครูทรายก็ไม่เอาเปรียบเนาะครูทรายก็เขียนด้วย ครูทรายก็เขียนด้วย พี่อิงคนสวยสู้ๆเร็วพี่อิงตั้งใจเรียนตอนอยู่ป.4 กับครูทรายตั้งใจ ใครพร้อมบรรทัดที่3แล้วให้ยกมือใครพร้อมบรรทัดที่3แล้วลูก เดี๋ยวรอพร้อมบรรทัดพี่ซาวพร้อมแล้วพี่อิงตามครูทราย2บรรทัดเลยลูก เดี๋ยวพอครูทรายสอนเสร็จปุ๊บอัพลงในใบงานได้เลยจะได้คะแนนนะคะครูทรายจะปั๊มตัวปั๊มและเขียนว่า คนนี้เข้าเรียน ต่อมาบรรทัดที่3เขาบอกว่า เอ้าครูทรายไม่เลื่อน His name is Jim. He cry a lot. เขาบอกว่าเขา อันนี้คือบรรทัดที่ 3 นะคะ ลูกครูทรายใช้สีน้ำเงินและการ แสดงว่าเจ้า baby คนเมื่อกี้นะคะ เขาชื่อจิม เขาชื่อจิม แล้วก็ cry a lot ก็คือร้องไห้ตลอดเวลา เขาร้องไห้ เขาร้องไห้เยอะมาก ร้องไห้ เอาเป็นว่าบ่อยมากแล้วกัน บ่อยมาก แสดงว่าเจ้า baby brother เนี่ยร้องไห้เก่งมากเลย ขยันร้องไห้มากเลย แสดงว่ายังเป็นเด็กอยู่เนาะ หนูแปลไปว่า เขาชื่อจิม เขาร้องไห้บ่อยมาก เดี๋ยวเรามาดูบรรทัด เอ้ย บรรทัดนี้ยังไม่จบเลย เดี๋ยวเรามาดูต่อมาถึง cry a lot แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ เดี๋ยวครูทรายช้าๆ ใจเย็นนะคะ ลูกแป๊บเดียว มาดูต่อกันคือ เขาร้องไห้บ่อยมากแล้วเนาะ เดี๋ยวครูทรายขอเลื่อนดูแป๊บ ครูทรายขอเลื่อนดูแป๊บ และต่อจากคำว่าร้องไห้บ่อยมากคือ I have a sister. Her name is Kate และต่อจากคำว่าร้องไห้บ่อยมากก็บอกว่า และมีน้องสาวชื่อเคท และฉันมีน้องสาวชื่อเคทครูทรายใช้สีเดิมเพราะเป็นบรรทัดเดียวกัน และฉันมีน้องสาว ชื่อเคทนี่คือเสร็จบรรทัดที่ 3 โอ้โห แป๊บเดียวจะครบ 7 บรรทัดแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปพักผ่อนนะ สาเหตุที่ครูทรายต้องมาวิดีโอคอลเพราะว่ากลัวหนูไม่เข้าใจนะลูก ต่อมาครูทรายบรรทัดต่อไปสีอะไรดีนะ สีเขียว สีเขียวแล้วกัน พี่ซาวทันไหมคะ เดี๋ยวโอเค พี่ซาวทัน พี่อนุทันไหมคะลูก พี่อนุทันไหมคะ
ทันฮะ
โอเค พี่มุกมาแล้ว พี่มุกต่อเลยนะลูก พี่มุกครูทรายเพิ่งเริ่มสอนได้3บรรทัดนะคะ ทั้ง3บรรทัดนี้ครูทรายแปลให้แล้ว ให้หนูเขียนความหมายลงไปเลยนะลูก เขียนความหมายลงไปเลย ต่อมา บรรทัดที่ 4นะคะ พี่มาบรรทัดที่ 4ก่อนนะลูก พี่มุกมาบรรทัดที่ 4ก่อน เขาบอกว่า she play with me and we have fun. เขาเล่นกับฉันและพวกเราก็สนุกกัน เขาเหมือนกับว่าพวกเราพี่น้องก็เล่นด้วยกันนะลูก ครูทรายใช้สี เขียว
สีเหลือง
อ่ะสีเขียวก่อนนะ เขา เล่น กับฉัน พวกเราสนุกกัน we have fun พวกเราสนุกกัน นี่คือบรรทัดที่ 4 แล้วนะคะ จะได้รู้ว่า 4 แล้ว แต่ละบรรทัดคนละสีกันนะคะ เราจะครบ 7 บรรทัดแล้วก็คือจะได้เสร็จเนาะ จะได้ทำเนื้อหากันต่อ บรรทัดที่ 4 เขาบอกต่ออีกว่า we have fun แล้วเขาบอกว่า my brother and I love egg love egg คืออะไรคะ egg ภาษาอังกฤษ ไข่ใช่ไหม น้อง ชาย น้องนะลูก พูดครูสายเขียนฉันชาย เอาใหม่ ลบก่อน ลบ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  น้องชายและฉันชอบไข่นะคะ น้อง ชาย เหมือนครูทรายเลย และฉัน ชอบไข่ เมนูไข่มีมากมายเลย เช่น ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น พี่แตมเพิ่งมา พี่แตมทั้งหมดช่วยกันแปลเนื้อหานะคะ บอดีลูก แปลเนื้อหาได้ 4 บรรทัดแล้วนะลูก หนูเขียนบรรทัด 1 บรรทัด 2 บรรทัด 1 ดำ บรรทัด 2 แดง บรรทัด 3 สีน้ำเงิน และบรรทัด 4 สีเขียว ครูทรายแปลเป็นช้าๆ บรรทัดแรกนะคะ เขียนลงไปนะลูก พี่มุก พี่แตม พี่อิง บรรทัดแรกใส่ลงไปซ่อนตามบรรทัดบนว่า สวัสดี ฉันชื่ออเล็กซ์ ฉันมีน้องชายชื่อแดนนี่ บรรทัดที่ 2 เขาชอบเล่นฟุตบอลเหมือนฉัน และยังมีน้องชายตัวเล็กๆ เขาชื่อจิม นี่คือบรรทัด 3 นะลูก เขาร้องไห้บ่อยมาก และฉันมีน้องสาว ชื่อเคท แสดงว่าตอนนี้คือฉันเนี่ยชื่อเคท มีน้องชายชื่อจิมกับแดนนี่ และก็มีน้องสาวชื่อเคท บรรทัดที่ 4 เราจะเพิ่งถึงบรรทัดที่ 4 กันคือ เขาเล่นกับฉัน พวกเราก็สนุกสนานกัน น้องชายและฉันชอบเมนูไข่ เรามาดูย่อหน้าต่อมานะลูก เขาบอกว่า ย่อหน้าต่อมาครูทรายไม่ให้แปลแล้ว เพราะว่าเนื้อหาอาจจะไม่ได้ถามเนาะ I call my father call แปลว่าอะไรคะ โทรใช่ไหม โทรหาใคร my father โทรหาใครลูก
พี่ชาย
เอ้ย ขอโทษลูก I call my father พี่ชายเหรอคะลูก เอาใหม่ father แปลว่าอะไร father ไม่ใช่ brother นะลูก father คือ
อ๋อค่ะ
โอเค จำผิดนิดเดียวเขาบอกว่า I call my father ฉันโทรหาพ่อ daddy ก็คือพ่อเหมือนกันนะคะ เป็นคำศัพท์สองคำที่ความหมายคือคุณพ่อเหมือนกัน เขาบอกว่า he He the head of a house เขาเป็นผู้นำครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัว He spent a lot of time on computer เขาก็คือ ใช้ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตลอด I call my mother my mommy ฉันโทรหาแม่ โทรหาแม่ โทรหาแม่ She like to do homework ฉัน She like to do homework คือเขา ทำไมคะ แม่ชอบทำอะไรคะ Housework ครูทรายพูดผิด housework คืออะไรคะ Housework คือการงานบ้าน แสดงว่าพ่อเป็นคนทำงาน แล้วแม่เป็นคนเป็นแม่บ้าน ที่บ้านใครคุณแม่เป็นแม่บ้านบ้างไหมคะลูก อาจจะมีเนาะที่เป็นแม่บ้าน โอเค เขาบอกว่า I love my family ฉันก็คือรักครอบครัวของฉัน สรุปใจความเนื้อหาก็คือว่าจะมาเล่าให้ฟังว่าทุกคนเราชื่ออเล็กนะ มีน้องชายแดนนี่กับจิม และมีน้องสาวชื่อ เคทแล้วก็พวกเราก็ชอบเมนูไข่มีพ่อที่ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีแม่ที่เป็นแม่บ้านทำงานบ้านเนาะเรามาดูในกรอบสี่เหลี่ยมกัน เขาบอกว่า ใส่คำศัพท์ลงไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เป็นตัวเลขให้หนูใส่คำศัพท์ แต่ฝั่ง meaning ก็คือเป็นความหมายนะลูก ให้หนูเริ่มทำเลย6คำตอนนี้เลยลูก เดี๋ยวครูทรายช่วยทำดีกว่า จะได้เสร็จไปพร้อมกัน คำแรกเอาคำว่าอะไรดีนะ เอาคำว่าอะไรดีลูก งั้นครูทรายใช้สีเหลืองทั้งหมดแล้วกัน ทั้งหมดเขาให้เราใส่ไปกี่คำลูก กี่คำคะ
6 ค่ะ
โห6เลยเหรอ อ่ะ6ก็6อ่ะ6ครูทรายเขียนเลข1ถึง6นะลูก1 2 3พยายามครูทรายพยายามเขียนให้ลายมืออ่านออก4 5 6คำแรกเราเอาคำว่าอะไรดีคะ เอาคำว่า name ดีกว่า เพราะว่าแปลว่าชื่อเนาะ N A M E เราจะเจอคำนี้บ่อยมากคือคำว่า name แปลว่าชื่อ หนูก็ใส่ในช่องความหมายว่าชื่อนะลูก จะตามครูทรายเลยหรือว่าจะคิดเอง
ตามซ้ายเลย
โอ้โห น่ารักจริงๆ เสียงใครเนี่ย เสียงพี่แตมหรือเปล่า
เย้วันนี้เต็มเข้ามาแล้ว
ต่อมาลูกครูทรายเอาคำว่าฟุตบอลดีกว่า เพราะบางคนอาจจะชอบ F O O T B A L L ก็คือกีฬาฟุตบอล ครูทรายขอให้เขียนคำว่ากีฬาไปด้วยนะลูก กีฬา ฟุตบอล ผู้หญิงก็ชอบได้นะคะ ผู้หญิงชอบเล่นกีฬาฟุตบอลได้ ไม่ได้เป็นทอมก็ชอบได้นะลูก ต่อมาคำที่สามคำที่สามเอาคำว่าอะไรดีคะ
แต่ในความรัก แต่เป็นกระเทย
แต้มเป็นกระเทย
No.
คำที่สามเอาคำว่าอะไรดีลูก เอาคำว่าอะไรหนูอยากรู้คำว่าอะไรอีก เอาคำว่า daddy ดีกว่า daddy แปลว่าคุณพ่อเนาะ D A D D Y daddy คือคุณพ่อ คุณพ่อ ใบนี้อาจจะช้าหน่อยอาจจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะแต่คือว่าถ้าตั้งใจก็จะได้ประโยชน์ ต่อมาคำที่สี่ครูทรายเอาคำว่าหนูช่วยครูทรายคิดหน่อยเอาคำว่าอะไร house ที่แปลว่าบ้าน house O U S E ก็คือบ้านhouse ที่แปลว่าบ้าน ทุกคนก็ต้องมีบ้านใช่ไหมคะhouse แปลว่าบ้าน ต่อมาครูทรายช่วยครูทรายคิดบ้างอีกสองคำเอาอะไรดีคะนักเรียนป.5 เอาในเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องนะลูกไม่ใช่ว่าไปคิดเองในเนื้อเรื่องที่เราเรียนนะลูก คำว่า ฟุตบอลไปแล้วโอ้โหงั้นครูทรายเอาคำว่า call ดีกว่าที่แปลว่าโทรแปลว่าโทรนะลูก C A double L คือโทรโทร
แล้วก็คำที่
เอาอะไรพี่อนุเอาอะไรเอาอะไรครับ
ไข่ครับ
โอ้โหน่ารักมาก E G G A ไข่ เราเสร็จ3ขั้นตอนแล้วขั้นตอนแปลขั้นตอนเขียนคำศัพท์ขั้นตอนแปลคำศัพท์ขั้นตอนสุดท้ายคือการตอบเนื้อเรื่องเดี๋ยวให้เวลา2นาทีก่อนดีกว่าเพราะบางคนอาจจะทำอยู่ อาจจะทำอยู่ ใครเสร็จแล้วให้ นั่งยิ้มไว้ก่อนครูทรายจะได้เห็นหน้ายิ้มว่าเสร็จแล้ว เสร็จหรือยัง
CALL
ค่ะ call แปลว่าโทรเช่น
ยา
call center ใช่ไหมคะอาชีพ call center ป.5 น่ารักคิดถึงมากเลยตอนอยู่กับครูทรายสนุกไหม
ว้า
ครับ
ขยายให้หน่อย
ขยายให้หน่อยเดี๋ยวครูทรายลองดูซิมันขยายได้จริงไหม
มองไม่เห็นนะ
ครูทรายขยายไม่ได้ <laughs> ครูทรายยังไม่ถนัดเลย พี่อนุมาเพ่งใกล้ๆ คำไหนไม่บอกคำไหนไม่ชัดบอกครูทราย โอ้โห ทำตาขนาดนั้นเลยเหรออ่ะ ใครเสร็จแล้วพี่แตมเสร็จแล้วพี่สาวเสร็จยัง โอเค เราเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บแล้วอัพลงในอัลบั้ม English ครูพนิดา แล้วก็อัลบั้มส่วนตัวเองนะลูก มาดูกันในขั้นตอนสุดท้ายเขาถามแล้วลูกเขาถามว่า how many people how many เรียนแล้วถามเรื่องจำนวน are there in Alex family มีทั้งหมดกี่คนเนี่ยครอบครัวเป็นไอของอเล็กเนี่ยทุกคนช่วยกันนับ อันดับแรกคือมีตัวใครก่อนคะ ตัวอเล็ก แล้วก็น้องชายที่ชื่อแดนนี่กับอะไร กับจิม แล้วก็น้องสาวชื่อเคท แล้วก็พ่อกับแม่เป็นเท่าไหร่ พ่อแม่อเล็กจิมเคท แดนนี่ เป็นเท่าไหร่คะ6คนให้หนูบอกว่า six people ก็คือตอบอย่างนี้ลูก ข้อหนึ่งครูทรายสีอะไรดี สีดำ ข้อหนึ่งตอบไปว่า six P E O P L E ข้อสองและข้อสามโห วันนี้เราจะเสร็จกันแล้วนะเนี่ย ข้อสอง six people เสร็จยังคะพี่อิงสู้ๆ ใส่ลงไปเลย ข้อสองเรามาดูกัน ข้อสองเขาบอกว่า Who like to play football ใครบ้างที่ชอบเล่นฟุตบอลก็คือใครกับใครคะ ใครกับใครคะ สองคนใช่ไหมอเล็ก and อะไรคะ แดนนี่ เราต้องทวนด้วยลูก ทวนประโยคถาม like to play แล้วก็ football แสดงว่าต้องตอบว่า Alex and Danny like to play football นะลูก อาจจะยาวหน่อยแต่ว่าหนูจะตอบแค่ว่า Alex กับ Danny ก็ได้ แต่ว่าครูทรายอยากให้ทวนว่า เขาถามว่า ใครชอบกินพิซซ่า อนุซาวและสแตมชอบกินพิซซ่าใช่ไหมไม่ใช่ว่าใครชอบกินพิซซ่า อนุซาวและสแตม แต่ถ้ามันทวนมาว่าชอบกินพิซซ่าด้วยก็จะรู้สึกว่าทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นเนาะ และก็ข้อที่3ข้อสุดท้ายของวันนี้ โอ้โห วันนี้สอนครึ่งชั่วโมง ข้อที่3เขาถามว่า Does his dad like to use computer ทำไมพ่อถึงชอบใช้ ทำไมพ่อถึงทำไมคะ ถึงอะไรคะ
อุ้ย
เพราะว่าเขาทำอะไรคะ เพราะว่าเขาทำอะไร อนุออกไปแล้ว
ไม่เหลือแค่นี้
นี่ข้อ3
เฮ้ย หายไปไหนกันหมด
หายหมดเลย
แค่แป๊บเดียวหายไปหมดเลยเหรอ
ไม่เป็นไรลูก เอาแค่เรา ทวน
What?
Of time he spent a lot of time สุดท้ายแล้ว อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะลูก ครูทรายจะเช็คชื่อให้ไหมเนี่ย พวกที่มาแวบๆหายๆเนี่ย เราจะเช็คให้ไหม เราจะให้ความยุติธรรมไหม หรือจะปล่อย เอาไงดี
ครูทรายรอแป๊บนึงนะหนูกำลังจด
ได้ค่ะ รอลูก
รอหนูด้วย
โอเค
ฉันถึง ไม่ได้มา
เสร็จแล้วสองสาว
คุยกับฉันเลยอ่ะ
เสร็จแล้วสองสาว
คุยในแชทนะ
อัพลงในอัลบั้มได้เลยนะลูกนะ เดี๋ยวครูให้เขียนก่อน
เย่ไปแล้ว
ใครเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะวางสาย ให้บอกคำศัพท์อะไรก็ได้หนึ่งคำแล้วถึงจะวางได้นะ คำศัพท์อะไรก็ได้หนึ่งคำก่อนวาง พี่สาวกับพี่แตมน่ารักมากเข้าเรียนบ่อย คำศัพท์อะไรดีพี่สาว พี่แตมคิดไว้ด้วย
อ่า ของหนู
ฟุตบอล
ใครก่อน เอา เริ่มมีคำหยาบมาแล้ว โอเค อะไรอะไร อะไรลูก
เอาง่ายๆไว้ก่อน
หนูขอเป็นสีได้ไหมครู
ได้
เอาเป็น yellow สีเหลือง
Yellow Y E L L O W yellow สีเหลือง โอเค bye bye see you next time พี่สาว
เออ
พี่สาวบอกคิดก่อนครู แตมช่วยสิ แตมแย่งเพื่อนหรือเปล่า
ฟุตบอล
อะไรนะลูก
ฟุตบอล cat dog
ฟุตบอล โอ้โห cat dog มันแถมให้เพียบเลยอ่ะ มันไม่ยอมแตมเลยอ่ะ โอเคนะคะ สองสาวขอบใจมากนะลูกที่ตั้งใจเรียนเนาะ ก็วางแล้วก็อัพการบ้านลงในกลุ่ม English ครูพนิดาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย